ต้องยอมรับอย่างหนึ่งเมื่อวานฉันขึ้นรถมันเมื่อวานเจอกัน เฮ้ยในรถแกมันเป็นสาวกมาดามฟินจริงๆอันนี้คือของจริงๆเลย
ใช่
ทำไมถึงแบบอยู่ดีไปรู้จักน้ำหอมตัวเองก็มีผลิตภัณฑ์ตัวเองทำไมมาใช้ของมาดามฟิน
คือน้ำหอมเนี่ยเป็นคนที่ใช้น้ำหอมเยอะมากหลายยี่ห้อเราเป็นคนที่ไปเมืองนอกก็จะขนมาหมด แต่มาดามฟินเนี่ยทำไมดาราไทยมันใช้กันเยอะเลยวะเราเป็นพิธีกรเราก็นั่งสัมภาษณ์ดาราแล้วทุกคนคือแววตาเวลาพูดถึงมาดามฟินอ่ะคือ love จริงๆแล้วเราก็แบบ แล้วมาดามฟินบอกเลยนะคนแรกที่ติดต่อมาให้เป็นพรีเซนเตอร์คือหอมนะ
อ๋อเหรอ
ใช่แต่ตอนนั้นหอมไม่รับเลย
เพราะมีผลิตภัณฑ์ของตัวเอง
ใช่แล้วเราก็แบบไม่เอาอะไรคือ
ไม่เอาพูดดีๆตอนที่คุณไม่รับอ่ะคุณคิดว่าเป็นอะไร
ไม่คิดว่าเป็นอะไร
<laughs> เอาดีๆมันคิดว่าเป็นน้ำหอมแบบปลุกความ
ปลุกเซ็ก
ปลุก <laughs> เพราะว่ามันคิดว่าเป็นอย่างนี้จริงๆเพราะว่าหลายๆคนที่พูดอ่ะมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความรักง่ายมัน in love ง่ายทำไมมัน spark กันง่ายจังเลยวะกับคนที่ใช้มาดามฟินอะไรเงี้ยมันก็เลยคิดว่าเป็นน้ำหอมปลุกเซ็กไอ้บ้า
เราก็กลัวว่าเขาใส่อะไรที่แบบว่ามันปลุกเซ็กหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาติดต่อมาบ่อยมากจนกระทั่งเราได้ลองใช้พอเราลองใช้เราโทรกลับปะพี่ตุ๊กตายังเอาหนูอยู่ไหมก็เราก็รู้แล้วอ๋อมันเป็นน้ำหอมนะแล้วคือน้ำหอมเขาก็มีการรับรองจากต่างประเทศคือไม่ใช่แบบ
มีจากอีฟล่า
ไม่ใช่ไก่กาอะไรอย่างเงี้ย
แต่เรื่องเนี้ยเรื่องจริงเพราะว่าอย่างที่บอกว่ารู้จักหอมมานานนะคือหอมเป็นคนไม่ดูแลตัวเองอย่างที่บอกไปแล้วก็เป็นคนไม่ชอบอาบน้ำเว้ยต้นหอมเป็นคนไม่ชอบอาบน้ำแล้วชอบมาแบบกระซักกระเซิงกระเซาะกระเซิงมาสมัยก่อนแล้วคือเมื่อก่อนเลยอย่าแบบ
มันงานเชา
ได้กลิ่นเล้ยคือไม่อยากดมไม่อยากอะไรเลยแต่ตอนนี้นะ100 เมตรรู้ละคุณต้นหอมมาแล้ว
คือมันเป็นอย่างนั้นเลย
ไม่มันคืองานเช้า
กลิ่นมันมาก่อนแต่ไม่อาบน้ำเหมือนเดิมนะจ๊ะไม่ใช่ว่าเปลี่ยน <laughs> ไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมนะ
งานเช้ามันไม่ทัน
เขาก็บอกว่าไอ้มาดามฟินจุดที่เด่นแบบไอ้น้ำหอม counter brand อ่ะมันก็คือ counter brand ก็กลิ่นนั้น ขอบอกว่ามันเป็นอย่างที่แบบว่าเฮ้ยมันโดนตัวเราปุ๊บแล้วมันเป็นกลิ่นของเราเอง
ใช่คือหอมมาชอบอะไรที่เป็น unique แล้วอันนี้มันเป็นเอกลักษณ์มากพอฉีดน้ำหอมกับตัวเราก็จะเป็นกลิ่นของเราฉีดน้ำหอมไปทางคุณบอยก็เป็นกลิ่นของคุณบอยแต่ละคนกลิ่นจะไม่เหมือนกันตามฟีโรโมนของเราอะแล้วที่สำคัญเนี่ยหอมชอบอะไรที่หลากหลาย นางมี3กลิ่นนางสามารถผสมกันไปผสมกันมาได้อีกหลายกลิ่น
อ๋อเหรอ
ใช่นาง mix กันได้
เรา mix กันกลิ่นมันก็จะเปลี่ยนไปเลยนะโดยเฉพาะผมชอบแบบว่าออกกำลังกายใช่ป่ะเวลามีเหงื่อ
ของคุณเนี่ยเขาบอกตอนหลังคุณก็ขาดไม่ได้กับมาดามฟิน
ผมขาดไม่ได้จริงๆเพราะว่าแบบผมฉีดแล้วแบบ
มันมั่นใจอ่ะ
ฉีดตอนนอนนะ
อะไร เล่าสิยังไง
อแมนด้าไม่ค่อยให้นอนเท่าไหร่อ่ะ นี่ไงถึงบอกว่าเป็นน้ำหอมปลุก
ไม่ใช่
เขาบอกว่าอย่างคุณเวลาออกกำลังกายมันก็จะเป็นเหมือนกัน
ชอบกลิ่นมันติดแล้วมันทำให้ไม่มีกลิ่นเขียวเวลาคนที่แบบ
คือกลิ่นไม่เปลี่ยน
กลิ่นไม่เปลี่ยนแล้วคือถ้าคนมันมีกลิ่นตัวนึกออกไหมแค่กลิ่นเหงื่อเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบเหม็นเขียวหรือว่าอะไรเงี้ยพอใช้มาดามฟินไปอ่ะมันมีความรู้สึกมันมั่นใจเว้ยมันจะยกอะไรหรือว่ากลิ่นเหงื่อมันออกอะไรมาเหอะเหงื่อมา
มันยิ่งเหงื่อมันยิ่งมีกลิ่น
มันยิ่งมีกลิ่นแล้วมันเป็นกลิ่นของเราไงเพราะเหงื่อของเราหรือว่าเหงื่อของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันกลิ่นมันก็จะแบบมีการแบบพลิกได้ตามแบบตามคนนั้นๆน่ะ ก็เลยชอบ
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้แหละคือจุดเด่นอย่างที่หอมบอกว่าเฮ้ยไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าอย่างขวดเดียวกันน้ำหอมขวดเดียวกันมันสามารถเป็นกลิ่นใครกลิ่นมันได้เลย
ใช่แล้วที่พิเศษกว่าน้ำหอมอื่นๆอันนี้หอมกล้าพูดเลยนะคะเพราะหอมใช้น้ำหอมมาเยอะมากมาดามฟินติดตัวหอมฉีดเช้ากลางคืนยังอยู่แล้วกลิ่นไม่เปลี่ยน อันนี้คือคุณสมบัติของน้ำหอมที่หอมแทบไม่เคยเจอเลย
เออใช่
แล้วกลิ่นเขาเนี่ยเป็นหัวน้ำหอมที่กลิ่นเอกลักษณ์เวลาเราไปซื้อน้ำหอมถ้าคุณไปเมืองนอกนะคุณไปลอง test อะหอมชอบ test มากฉีดจากกระดาษแล้วก็ test test คุณกลิ่นบางอันซ้ำกัน
ถูก แต่อันเนี้ยไม่
แต่ไม่อันนี้คือกลิ่นใหม่สำหรับหอมเลยแล้วที่หอมชอบจะไปจ่ายตลาดหรือไงเล่า
อ้าวกำลัง present อยู่คุณ
ชอบอะไร
Fin in Love
ทำไมถึงชอบ Fin in Love
มันจะเป็นกลิ่นแบบว่า fruity fruity ผู้หญิงหวานหวาน
น่ารักขี้เล่น
ใช่คือเวลาฉีดอ่ะกลิ่นมันจะแบบฟุ้ง หอมชอบให้คนแบบเดิน100 เมตรแล้วก็ฉันมาแล้วนะ
อย่างที่บอกว่าฉีดอ่ะลองฉีดอ่ะขวดเดียวกันเนี่ยมันสองขวดเนี่ยมันก็แปลกนะเขาบอกว่าจุงจิตเชิดชีพจร
ใช้สีดำ
พี่บอยใช้อะไรของพี่บอยใช้อะไร
ผสมกันได้
ใช้ผสมกันได้
ผมใช้สีดำสีดำ
สีดำจะยูนิเซ็กหน่อยนะ
จริงๆผมชอบแบบ
ผสมกัน
ผสมกันอ่ะมันสนุก
แต่ของผู้ชายใช้สีดำกันเยอะ
ใช่มัน
ไม่ใช่สีดำ
อ่ะมันเซ็กซี่ขี้เล่นแล้วมันเป็นกันเองมากอ่ะ
ซึ่งก็แบบ อีหอมเวลากูใช้พกติดตัวเวลาไปเที่ยวไปกับอีก๊อฟอ่ะ
ได้ไหม
มันอยู่
กูซื้อแต่ฉันต้องซื้ออยู่แล้วแต่ซื้อยังไงให้มันมีส่วนร่วม
นึกว่าฉีดแล้วจะได้แบบว่าได้คู่ครอง
ไม่ก็ต้อง
ซื้ออยู่ดี
อีก๊อฟมึงพกด้วยนะมึงอะ
ผู้ชายเขาต้องมีกำลังใจที่จะดูแล service ของคุณพี่มดดำไงใช่ไหมเขาไม่เบื่อหน่าย
อย่างที่บอกกันมาดามฟินมันมีอยู่3กลิ่นคุณสามารถ mix กันได้ว่ามันก็จะเป็นกลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะตัวคุณนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกว่านี่คือนวัตกรรมของคนไทยจริงๆนะฮะถามว่าน้ำหอมฟีโรโมนเนี่ยต่างประเทศมันมีหมดแหละ แต่อันนี้มันเป็นความคิดของคนไทยที่มันจะตอบโจทย์คนไทยด้วย
ใช่ยิ่งเมืองไทยเป็นเมืองร้อนชื้นคุณฉะนั้นกลิ่นเป็นเรื่องที่สำคัญบางคนจะคิดว่าไม่สำคัญ
แล้วเคยเห็นนี้ไหม
นี่คือ
บอกได้เลยว่าไอ้ตัวเนี้ย มาดามฟินยังไม่เคยทำที่ไหน ทำขึ้นมาเฉพาะบอยหอมโดยเฉพาะเลยสำหรับ
โปรโมชั่น
ตัวนี้คือ Whitening Perfume Body Lotion เป็นอันนี้เป็น
ไม่เคยเห็นนะเนี้ย
นี่เป็น Fin in Black
คือมันเป็น
คือโปรวันนี้เลย
โลชั่นกลิ่นเดียวกับน้ำหอมที่ใช้แปลว่าถ้าคุณทาโลชั่นก่อนแล้วยิ่งฉีดน้ำหอมอ่ะกลิ่นตัวคุณอ่ะจะหอมมาก
อาบน้ำก็ไม่ออกอ่ะ
มันจะหอมทั้งวัน
คือผมชอบตัวนี้มากคือกลิ่นดีมากคือมันเป็นแบบโลชั่น perfume ที่แบบกลิ่นแบบ คือละมุนมากเลยจริงๆ
แล้วก็ทำพิเศษเฉพาะเป็นของแถมให้กับลูกค้ามาดามฟินเท่านั้น
ไม่มีขาย
คุณจะไปหาซื้ออยากได้แค่โลชั่นไม่มีจ้ะ
ขอดูสีดำหน่อยเขาบอกฉันชอบมากเลย Fin in Black เนี่ย
ซึ่งตอนนี้จริงๆแล้วการซื้อน้ำหอมมาดามฟิน3ขวดปกติจะประมาณ 4,000 บาทนะฮะแต่วันนี้เหลือเพียง 1,990 บาทและพิเศษสำหรับคุณผู้ชมที่ซื้อในตอนนี้นะก่อนรายการจบนะเราแถมไปเลยเป็น Whitening Perfume Body Lotion
หอมมาก
อีก2หลอดราคารวมๆกันเนี่ย5ชิ้นเนี่ยประมาณเกือบ 5,000 บาทนะแต่เราขายในราคา 1,990 บาทเท่าเดิม
อ๋อจะโทรหลังรายการเลิกไม่ได้
ไม่ได้ก็จะกลายเป็นโปร3ขวด 1,990 แต่ถ้าโทรภายในรายการนี้เนี่ยเอา body lotion เนี่ยไปอีก2หลอดเลย
หอมมากซื้อยังไงคะสั่งซื้อ
Line add ได้ครับสำหรับยุคนี้ต้อง Line add ก็ ก็คือ add ไปที่ @madamfin นะฮะโปรนี้บอกได้เลยว่าคุ้มมาก 5 ชิ้นเกือบ 5,000 บาท แต่จ่ายแค่ 1,990 บาท
ใช่
แล้วโลชั่นหอมสุด
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมที่มันหอมเพราะว่ามันคือ perfume โลชั่น มันไม่ใช่โลชั่น
ที่เอาโลชั่นอ่ะสอง
มา merge กัน
ผสมกัน
มา mix กันกลิ่นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ท่านผู้ชมเอาง่ายๆว่าวันนี้คุณได้มาดามฟินนะฮะเอาง่ายๆน้ำหอมเนี่ย3 ขวดขนาดฉันเจอมาดามฟินบ่อยๆที่จะไม่เคยเจอเลยนะได้น้ำหอม3 ขวด More Fin Fin in Love Fin in Black คุณได้ครบหมดอยู่แล้วอันนี้ได้ที่ไหนกูยะแต่แน่นอนอันนี้คือ perfume lotion
ค่ะ
ซึ่งอันนี้แหละคือสุดยอดจริงๆไม่เคยมีใครมาก่อนก็คือคุณจะได้5 ชิ้นเนี้ยจากเกือบ 5,000 บาทเหลือเพียง 1,990 บาท @madamfin ที่เอาโค้ดตรงนี้อย่างที่บอกกันเลยเนี่ยน้ำหอม3 ขวดโลชั่นไอ้ตัวนี้ตัวใหม่เฮ้ยมันหอม
มาก
แล้วยิ่งฉีดกับน้ำหอมยังไปกันใหญ่เลยล่ะ
หอมมาก
จากเกือบ 5,000 บาทเหลือเพียง 1,990 บาทคุณได้โลชั่นทั้ง2กลิ่นเลยนะฮะ
ค่ะ
5 ชิ้นนี้เหลือ 1,990 บาทขอบคุณคุณบอยขอบคุณ
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกหมดดำเขาอยากจะพูดทุกคนถ้ายังไม่รู้เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้สี